เขินมากเพราะว่าอุ๊ยเขินมากเพราะว่าเพิ่งตัดผมมาใหม่
เออตัดมากี่วันแล้วลูกจ๋า
ตัดมาประมาณ3 วันครับ 3 วันใช่
3 วัน นะคะ ตัดผมมาตัดได้แต่ตัดใจตัดไม่ได้
ตัด
ไว้ตายแล้ว
<laughs> เออดีนะเป็นแบบว่าลูกรักลูกส่งกันดีนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือนะคะกับโชว์ของเจมีไนน์และโฟร์ทค่
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ นะคะเป็นยังไงบ้างจ๋าโฟร์ทจ๋าวันนี้ค่ะมาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษให้กับเจมีไนน์
ครับ ดีใจมากครับที่ ACUVUE ชวนมาครับแล้วก็วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีครับกับ
ค่ะ
Gemini นะครับในฐานะ
เออขอบคุณครับ
Brand Ambassador คนใหม่นะครับของ ACUVUE
Yeah
ใช่ไหมคะเราก็ต้องมาร่วมแสดงความยินดีเราก็เหมือนว่าต้องอยู่ในทุกก้าวของชีวิตเขา
ใช่ ใช่แล้ว
โอ้
ใช่ไหมในอนาคตถ้าเกิดว่าโฟร์ทมีงานเจมีไนน์จะต้องไปแสดงความยินดีนะ
ครับ ถ้าลูกค้าชวนนะครับ
อ่า
ไปชวนไปอย่างแน่นอนนะคะอ่ะแล้วรู้ไหมวันนี้เจมีไนน์เขาชวนเรามาทำอะไรบ้าง
ครับผม วันนี้เหรอ Gemini ได้ข่าวมาว่า Gemini เนี่ยจะมาสอนใส่คอนแทคเลนส์
อืม
ใช่เพราะว่าเขาเป็น brand ambassador ก็เลยบอกว่าผมเนี่ยไม่รู้ว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยมันใส่ยังไงเนี่ย
นั่นไง
ใช่ว่าจะ
อืม
เดี๋ยวสอนให้นะไอ้น้อง
เมื่อเช้าว่าจะแบบว่า search YouTube วิธีใส่คอนแทคเลนส์แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยววันนี้ให้เจมีไนน์มาสอนดีกว่า
นี่
อ่า
เดี๋ยวมันก็ต้องมีคนสอนอยู่แล้วเราจะ search YouTube ไปทำไม
อ่า
ในโลกนี้ไม่ต้องมี YouTube ก็ได้ถ้ามีเธอสอนฉัน
โอ้โห
แล้วปกติโฟใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้วไหมจ๊ะ
ปกติใส่ครับใส่บ่อยมากครับเพราะเวลาแบบไปออกอี อ๋ออ๋ออ๋อไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แป๊บนึงเอาใหม่
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
เอาใหม่
อะไรอ่ะ
เต็งอย่าจับโป๊ดิ
โอ้ยโป๊ะ โป๊ะ อ๋อโทษทีโทษที
เต็งอย่าจับโป๊ดิเอาใหม่เหมือนว่าคำถามสองอันมันแยกกัน
ไม่ไม่ใช่ ผมหมายความว่าเวลาผมอะใส่ปกติอยู่แล้วแต่
อ๋ออ๋อ
เออ
ไม่รู้วิธีที่ใส่ที่ถูกต้องไง
นี่ไง
เออ แล้วปกติมึงใส่ไงวะอย่างนี้เหรอ
ใส่ไงนะใส่ไงนะจะเป็นไงใส่ไงนะอ๋ออย่างเงี้ย
ไม่ใช่
แปะตรงนิ้วเท้าก่อน
เออ
อืมโอเค
ไม่ ก็อยากให้คุณสอนไง
อ่าโอเคโอเค
เออ
หุยโอเคโอเค
จ้าไม่เลิกลากนะงานนี้ไม่เลิกลากนะคะปกติ ไม่อยากมาถามว่ามีวิธีใส่คอนแทคเลนส์ยังไงปกติใส่คอนแทคเลนส์ใส่ทุกวันครับบ่อย
ครับ
<laughs> เออ
แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้วิธีใส่ที่ถูกต้อง
ถูกต้อง
ใช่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 
นะคะโอเค แกอย่าเอาไปลง X นะ
ตายละ
เดี๋ยวมันโป๊กันทั้งประเทศเลย
โป๊ะ
นะอ่ะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวให้เจมีไนน์สอนดีกว่านะคะอย่างที่โฟร์ทบอกไปนะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะการใส่คอนแทคเลนส์ที่ถูกต้องทำอย่างไรนะคะและรวมถึงการถอดคอนแทคเลนส์ที่ถูกต้องด้วยเดี๋ยวให้โฟร์ทลองทำนะคะเดี๋ยวให้เจมีไนน์สอนด้วยนะคะอันนี้เพื่อการนะคะเพื่อความถูกสุขลักษณะนะคะก็ขอสาธิตเบื้องต้นก็แล้วกันนะคะขออนุญาตไม่ใส่จริงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนะคะคอนแทคเลนส์ของเรานะคะวิธีใส่คือต้องล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยก่อนใส่ทุกครั้งนะคะถือว่าเป็นการสาธิตแล้วกันเนาะนะคะเดี๋ยวให้เจมีไนน์สอนดีกว่าปกติใส่ทุกวันใส่ทุกวันไหมครับ
ได้ครับ ได้
น่ารักว่ะแก เหมือนแบบเอาจริงๆแล้วถามว่าแกรู้จักวิธีใส่ปะฉันรู้จักวิธีใส่แต่ฉันอยากให้แกสอนฉัน
ครับ
เพราะแกมันน่ารักว่ะ
อ๋อ
โอเคอ่ะมาเลย
พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะมาคุณค่ะเริ่มต้นเลยค่ะเจมีไนน์สอนวิธีการใส่คอนแทคเลนส์ก่อนเลยค่ะ
<laughs> โอเค ครับ ครับเริ่มต้นคือต้องล้างมือคุณต้องมือสะอาดก่อนที่คุณจะไปจับคอนแทคเลนส์เข้าใจไหม
อ่า ครับผมล้างมือยังไงครับผม
เออล้างไล่ใช่
ไม่ใช
เปิด่น้ำถูสบู่
ล้างมือยังไงเพราะว่าหลายคนอ่ะล้างก็อาจจะไม่สะอาดทั้งมืออะไรเงี้ยลองสอนโฟร์ทล้างมือหน่อยสิคะว่า
ไม่
โอเค
ล้างยังไง
ล้างยังไง
อ่า
อ่ะไม่เดี๋ยวถือให้ก็ได้วางในตำแหน่งที่ค่อนข้าง ค่ะ ถูไปแบบนี้ถูไปแบบนี้ถูไป
ตัวนี่ต้องไหมครับตัวแบบ <laughs> ต้องตามมือไหมครับ อ่า
ถ้าตัวไม่เขย่ามันจะไม่สะอาดเหรอลูกจ๋าอ๋อต้องแบบนี้ถูแบบนี้
อ่า โทษดีอันนี้แบบว่าล้างมือหรือว่าปั้นซูชิ
โอมากาเสะ
เป็นแฟนข้างล่างถามว่านอกจากตัวละหน้าต้องไปตามนี้ด้วยไหม
อ่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่าขั้นตอนแรกคือแบบว่าล้างมือให้สะอาด
ล้างมือล้างมือให้สะอาด คุณจะล้างไงของคุณเรื่องของคุณแล้วกันแต่ว่าขอให้สะอาด
อ๋อ โอเคด้วยสบู่ใช่ไหมครับที่สะอาด
อ่ะ ด้วยสบู่ด้วยน้ำล้างให้ออกแล้วก็
ค่ะ
อ่า
เช็ดเช็ด
นะคะ
เช็ดให้แห้ง
ครับผม
เช็ดให้แห้งนะคะล้างไม่สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ
อ่าเช็ด
ถูกต้องเช็ดให้แห้ง
เช็ดมือให้แห้งนะขั้นตอนต่อไปค่ะเจมีไนน์ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ต้องใช้3นิ้วไงล่ะ
อ่า
เนี่ย ดู this ดู
สอง
this
อันนี้สองนิ้วไม่ใช่เหรอ
สอง
อ่า
โอเค
โอเคก็คือใช้
โอเค
2นิ้วมือหนึ่งแล้วก็ใช้อีกนิ้วมืออีกนิ้วมืออะไรล่ะ
อ่ะ
<laughs> ใช้อีกนิ้วหนึ่งอีกมือหนึ่งรวมเป็น3นิ้วแบบนี้
อย่างนี้อย่างนี้ ครับ ใช่ครับก็รวมเป็น3 ใช่ไหมแล้วก็คุณก็หยิบคอนแทคเลนส์นั้นขึ้นมา
ใช่ไหมคะ โอเค หยิบคอนแทคเลนส์ขึ้นมานะปกติคือเขา
อ่า
อ้าวแล้วสองนิ้วชูไหมอะ
จะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ต้องผ่าน
โอเค
โอเค
ปกติคือ
หยิบคอนแทคขึ้นมา
หยิบขึ้นมา
น้องคอนแทคจะอยู่ใน
อ๋อใส่ตรงนี้
อย่ารู้เยอะดิแป๊บนึงขอสอนก่อน
แล้ว อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ
อ่ะ
หยิบขึ้นมา
หยิบขึ้นมา
จ้ะ
เอาคอนแทคมาวางตั้งไว้ตรงนี้
ตั้ง
ตั้งไว้บนปลายนิ้ว
เอาให้ถูกด้านนะมันจะมีด้านที่ถูกด้านที่ผิดนะ
อ่ะอยู่บนนี้อยู่บนนี้ละคอนแทคเลนส์
อยู่บนนี้ละ
ค่ะ
อยู่บนนี้ละ
อยู่บนนี้ละ
ค่ะ
เออโอเคแล้วก็แหกตาของคุณออกมา
แหกตาเลยเหรอ
สับน้องน่ารักเนาะแหกตาออกเลยนะคะ
แหก จิ้มเข้าไปในตา
เปิด โชคดียังใช้คำว่าจิ้มเนาะไม่ใช้คำว่ายัดเนาะ นะจ๊ะ
ใช่ใช่
เปิดตาออกแล้วก็
อ่า
ใช่
จับใส่เข้าไปในตาเลยนะคะ
ถูกต้อง
อ่านี่คือวิธีใส่ที่ถูกต้อง
วิธีใส่ที่ถูกต้อง
ซึ่งจริงๆ
แล้วคุณก็กรอกกุ๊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 กนิดนึงให้มันเข้าที่
กรอกยังไง
อ่าเป็นไง
เขามองไม่ค่อยเห็นกรอกใส่หน้าเขาทำยังไง
กรอก
อืม
แล้วให้มันเข้าที่นิดนึง
เออ
จ้ะ
หลับตาป๊ะป๊ะอ่ะเสร็จ
เออ อ๋ออย่างนี้นี่เองไม่เคยรู้มาก่อนเลยตายละ
วันนี้เป็นไงพอได้รู้วิธีการใส่คอนแทคเลนส์
โหผมกอดคุณทีได้ไหมผมขอบคุณคุณมากเลย
เฮ้ย มันจะเวอร์เกินนะเพื่อน
ยาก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 
ไม่รู้แล้วแต่ว่ามีวิธี
อ่ะรู้แล้วรู้แล้วใช่ครับ
ค่ะมีวิธีการเช็คคอนแทคเลนส์ด้วยว่าถูกด้านหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เนี่ยอ่ะนี่ไงนี่เลยคือถ้ามันเป็นด้านที่ถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงที่สวยงามมันจะเป็นรูป
นะคะ มันจะเป็นยังไงนะคะ
แต่ว่าถ้ามันไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะเป็นเนี่ยทรงอย่างเงี้ยแบบป๊อกป๊อกเนี่ย
อ๋อ
ซึ่งที่สำคัญนะคะ
ไม่ถูกต้อง
ทุกคนค่ะดูนะคะว่าวิธีการเช็คคอนแทคเลนส์ที่ถูกด้านหรือเปล่านะคะ มันจะมีตัวเลขด้วยนะคะ
อืม
1 2 3 ถ้าเลขอยู่ในด้านนี้แสดงว่าถูกต้อง แล้วก็ที่อย่างเจมีไนน์บอกไปคือคอนแทคเลนส์ของเราจะมีลักษณะเหมือนเป็นรูปถ้วย
อืม ใช่แล้ว
อ่า
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องปุ๊บพอวางดูมันจะกลับด้านแบบนี้ แล้วมันจะเหมือนว่าแบะแบะออกนิดหน่อย มันจะแบบว่าเปิดเปิดออกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
ไม่สวยงาม
ไม่สวยงามนะคะไม่สวยงาม
ใช่ใช่ใช่ วินี่ไงแหกตาแล้ว
ค่ะ ศัพท์ของเจมีไนน์ใช้ว่าแหกตานะคะ
แหกตา
แต่ว่าถ้าเกิด
เขาเรียกว่าเก็บเปลือกตาบนและขนตาขึ้นนี่เออ
เนี่ยหนู
ก็นั่นแหละทำให้ลูกตาใหญ่ขึ้นอ่ะ
เหมือนอะไรรู้ปะเหมือนข้อสอบอัตนัย สมมติว่าข้อสอบอัตนัยครูถามว่าวิธีการใส่คอนแทคเลนส์ที่ถูกต้องทำอย่างไรถ้าเกิดว่านายเจมีไนน์ใช้คำว่าแหกตาครูให้คะแนนไหม
อืม
ให้เลย
ขอบคุณครับ
ให้เลย
เออ
จนมาเห็นกับตา
แบบว่าแนะนำให้ค่อยๆใส่ดีกว่า
ค่อยๆใส่ดีกว่า
จะได้ปลอดภัยต่อลูกตา
นะคะ
อ่า
จับเปลือกตาให้นิ่งนะคะ แล้วก็วางลงบนดวงตานะคะ
อ่า
เมื่อสักครู่เจมีไนน์พูดว่าอะไร
แหกตา
แหกแล้วก็จิ้มเข้าไป
จิ้มเข้าไป
<laughs> ได้เหมือนกันแต่ได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกันก็อ่ะโอเคนะคะ แล้วก็วิธีการทดสอบคือว่ากระพริบตาสองครั้ง ทำยังไง
ผมกรอกแล้ว
กรอกกรอกกรอกโฟร์ททำยังไงกระพริบตาสองครั้ง กระพริบตาสองข้างกระพริบตาข้างเดียวทำยังไง
อาจารย์ ยิ้มคอหมูย่างมาสักทีดิ
นะคะอ่ะอันนี้เป็นวิธีใส่นะคะ วิธีใส่คอนแทคเลนส์ที่ถูกต้องนะคะได้รู้ไปแล้วนะโฟร์ทนะ
อืม ถูกต้องครับ
ครับรู้แล้วครับจากที่ไม่รู้มาก่อนเลยครับ
เห็นไหม
ครับ
ไม่โป๊ะกันไม่มีอะไรโป๊ะบนโลก ความโป๊ะเป็นศูนย์
ศู นย์
มันแบบว่าอยากเรียนรู้แบบฉ่ำ
อย่า
ชาม
ฉ่ำแบบฉ่ำ
ชาม
นะคะอ่ะรู้วิธีใส่ไปแล้ว เรามารู้วิธีถอดกันบ้าง
ชอบ
ครับอ๋อใช่
อ่าต้องมีวิธีถอดด้วย
ถูกต้องเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะคอนแทคเลนส์ชนิดรายวันนะคะไม่ควรใส่เกิน 12 ชั่วโมงนะทุกคนนะหลายๆคนนะคะคิดว่าใส่แล้วทั้งวันก็ใส่ไปเลยนะคะ
อืม
มันมีเวลาของมันด้วยนะคะโอเค
ใช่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 
วิธีการถอดล่ะคะ
วิธีการถอดก็ล้างมือเหมือนเดิมครับคุณไหนคุณล้างให้ผมดูหน่อยได้ไหม เออ ใช่ใช่ล้างให้สะอาด
สะอาดยัง
อ่าแล้วให้สะอาดแล้วไงต่อ
เราก็เช็ด
แล้วก็เช็ด
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าแล้วเอามาเช็ดมือ
อะเดี๋ยวนะยังไงนะ มาดูว่า ล้างมือแล้วก็เช็ดให้สะอาดอ่า
นั่นแหละเช็ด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 มือให้แห้งเช็ดมือให้แห้ง
จ้ะ
เช็ดมือให้แห้งยังไงต่อ
เราก็ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้อ่า
คุณทำอะไรไหนเอาใหม่สิดิฉันมองไม่ทันคุณทำท่าอะไรคะเนี่ย
อาจารย์
อ่า
เหมือน mini heart
mini heart
เหมือน mini heart
แล้วก็คุณก็แหกตาเหมือนเดิม
อ่า
แหกตาออกมาแล้วก็ mini heart เข้าไปที่ดวงตาเผื่อแล้วก็
อ๋อ
เข้าใจปะ
ตาผมจะไม่บอดใช่ไหม
<laughs> ไม่บอกนะคุณทำเบาๆทำเบาๆแต่
ตาคุณไม่บอดแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะตาบอดเพราะว่า
ความรัก
ความรักทำให้คนตาบอด กลับมาที่ mini heart แล้วกันเนาะ
เลย
อ่ะ
หลายๆคนก็ใช้อาจจะใช้คำว่าจกออกจากดวงตาอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้เจ็บเจ็บ มัน mini heart ดีกว่า
mini heart ดีกว่า ค่ะโอเค
มันบางคนเล็บยาว
จ้ะ
เออ
ก็ mini heart ดีกว่า
จ้า
เออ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 
ออกมา
อ่า
แล้วอันนี้คือคุณก็เสร็จขั้นตอนของคุณแล้ว
ค่ะสมมติโฟร์จะถอดคอนแทคเลนส์ให้เจมีไนน์คุณต้อง
เออ
mini heart ใส่ตาเขาทำยังไงนะ ค่ะ
โอเค
หยิบออกมา
ใช่
อย่าเรียกว่าจก
mini heart mini heart เสร็จก็หยิบ
มินิ เขาบอกว่าใช้ mini heart แบบนี้แล้วก็เหมือนปึ๊ดออกมานิดนึงแล้วก็เหมือนบิดออกมานิดนึงหรือว่าหยิบออกมามันก็จะง่ายกว่า
ใช่ ใช่
จะปลอดภัยมากกว่าด้วยครับ
สำหรับวิธีการถอดก็ปลอดภัยกว่านะคะเป็นยังไงจ้าโฟร์ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยครับเมื่อกี้เพิ่งซ้อมสอดใส่ใส่ถอดถอดมา
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วเราก็ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้วเราก็คือวิธีอะไรเราก็
ใช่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  ก็ใช่ปกติก็ไม่ค่อยใส่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่รู้วิธีการใส่ที่ถูกต้องอะไรเงี้ย
เนาะ
ใช่ครับ
แต่กลับบ้านคือคล่องเลยนะ ก็ถอดใส่ถอดใส่ถอดใส่อยู่บนเวทีผมไม่ค่อยรู้จักวิธีการถอดนะครับวิธีการใส่
ครับไม่รู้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 
<laughs> นะคะอ่ะทุกคนคะอย่าลืมนะคะนำไปใช้นะคะ